สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามา เนาะ บอกว่าไม่ลงหวยฮานอยให้เลย จริงๆหวยฮานอยอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันบอกแล้ว ถ้าไม่มีห้านอยนะ สูตรเนี้ยยังไงก็ต้องมา ปังมั่นใจมากเลย มีวันก่อนเนี่ยปังมั่นใจสองแปด สองแปด มันคิดได้หัวท้ายเลยสองแปด สองแปดทั้งหัวท้าย ปังกะยังไงก็มา มาชัวร์ ไปออกอีกวันหนึ่ง มันคิดได้เมื่อวันที่สิบสี่ มันคิดได้สองแปด มันไปออกหนึ่งหก แล้วพอวันที่สิบห้ามาออกสองแปดข้างบน วันนี้ปังก็มั่นใจ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าไหม นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ มันคิดได้ตัวเดียว ก็พี่ๆเพื่อนๆเอาไปลุ้นดูนะคะ นี่ มันคิดได้ตัวนี้ แล้วก็พอดีมีพี่คนหนึ่งฝัน เดี๋ยวฝันมันอยู่ในโทรศัพท์มันยังไม่ได้เขียนฝันเลย วันนี้ตื่นสายมากเลย อันนี้เลข เลขฝันของเขานะ เขาฝันแม่นอยู่ มีคนเขียนให้เขา ทีแรกมันกล่าวว่าไม่ลงหรอก เพราะว่า พอคิดวันนี้ออกพรุ่งนี้ บางทีก็ มั่นใจยังไม่ออก ว่าพอดีว่าเห็นว่าชนกับฝันพี่เขา บางก็เลยลงให้นะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปลุ้นฮานอยดูนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ โอ้ สามตัว อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบก็เอาไปลุ้นกัน